และตานี้เมื่อผมเก็บตี้ตึงตายหมดตี้ในพีคและงานนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับเอ้ย มาดิ นี่ไงดาวเลย โอ้โหปั๊มยาแบบนี้อุ๊ย เฮ้ย มันจะอ้อมทุกคน ผมได้ยินเสียง ดาวเอ้ย เอาเอาเอา ปั๊มยาอะไรครับนี่หมดยังอุ๊ยมาไง มาไงอุ๊ยเข้าหัวไม่ตาย เข้าหัวไม่ตาย สามเลย
Double kill.
อุ๊ยทุงทุง ทุง ทุงทุงเสียงหุ่นละ อ่าจะชุบเพื่อนหรือเปล่า จะโอ้โหมันถอยทุกคนมันถอย ถอยยังไง ถอยยังไง อ่า เรียบร้อยเดี๋ยวค่ะไม่แอคหน่อยแล้วกัน